อะไรคือเคล็ดลับของความสุข ไม่ถกกับคนโง่งี่เง่า ไม่จริงอ่ะ ผมไม่เชื่อ ถูกของคุณ นั่นแหละเรียกว่าฉลาด ไม่ใช่ไปเอาชนะโดยการถกเถียงกัน มันมีวิธีการที่เอาชนะมากมายนะ คือการยกใจให้เหนือเขาให้ได้นะ ถ้าไปเถียงกันก็เท่ากัน การแก้ตัวเพราะความกลัวว่าตัวเองไม่ดีไง จึงพยายามแก้ตัวนะ เคยเห็นหมามันเห่าเสือไหม เสือมันนอนเฉย ไม่เคยเลย มันนอนมองเฉยๆเลย เคยเห็นหมามันเห่าช้างไหม ช้างมันเดินไปเนี่ย ปึ๊บ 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 หมาเนี่ย ฮ้อง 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 ช้างมันก็เดินเฉย พอมาใกล้ถึงจังหวะมันเตะทีเดียวติดกอไผ่เลย เตะมันเตะลูกฟุตบอลเนี่ย เอ๊ะ หมา เคยเห็นไหม มันค่อยเหนือกันได้ ถ้ามันเท่ากันเหมือนหมากับหมามันเท่ากันอ่ะ อ๋อ มึงเห่ากู กูเห่าตอบอ่ะดิ มันจะต่างกันตรงไหน พระพุทธทาสท่านบอกว่า เมื่อเวลาคนโกรธ คนที่มีความโกรธเนี่ย จะตาสีตาสาหรือจบปริญญาหรือด็อกเตอร์ เวลามันโกรธมันก็เท่ากัน เสมอกัน ไอ้ปัญญาที่ตัวเองอบรมสั่งสอนเรียนมาใช้ไม่ได้สักอย่าง เท่ากัน ยกใจตัวเองให้มันเหนือ ต้องใจต้องเหนือเขาให้ได้